Media Focus.
สวัสดีครับกลับมาพบกับเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่สองช่วงที่สองวันนี้แน่นอนครับเราจะไปคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลนะครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์อยู่ที่ เดลินิวส์ออนไลน์วันนี้ประเด็นที่จะคุยกับอาจารย์เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับท่านผู้ฟังครับนั่นก็คือเรื่องของการบ้านการเมืองสวัสดีครับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับการบ้านการเมืองเราจะว่ากันยังไงดีต่อไปนี้ครับเพราะว่ายุบสภาแล้วแล้วก็ประกาศ วันเลือกตั้งออกมาชัดเจนแล้วก็คือสิบสี่พฤษภาคมครับอาจารย์
ครับก็พูดถึงว่า ในชีวิตจริงของคนทั่วไปเนี่ยนะฮะ เราก็ยุ่งกับการทำมาหากินแล้วก็มีกิจวัตรประจำวันตามภาระของแต่ละคนเนี่ยนะฮะ
ครับ อ่า
ทีนี้ว่าเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตย มันก็เกี่ยวข้องกับการบ้านการเมืองการบ้านในที่นี้ก็ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าการบ้านที่จะต้องทำเหมือนเด็กนักเรียนต้องส่งคำตอบให้ครู หรือว่ามีงานก็ต้องส่งให้อะไรก็แล้วแต่
อ่า
การบ้านนี้อยากให้ทำความเข้าใจกันว่า มันเป็นเรื่องของบ้านเมืองนะครับหมายถึงประเทศชาติและประชาชนนะครับ
ครับ
ส่วนการเมืองนั้นเป็นเรื่องของอำนาจรัฐ ซึ่งผู้ที่จะเข้ามามีอำนาจรัฐนั้นก็คือนักการเมืองนะครับ
ครับ
มันมีความเกี่ยวโยงกันถ้าอยากให้มองเห็นภาพตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับค่อยไปลงรายละเอียดอะไรต่างๆเพราะว่า ผู้คนทั่วไปก็ อย่างว่าล่ะครับศึกษารัฐศาสตร์ก็ไม่ได้ศึกษามานิติศาสตร์ก็ไม่ได้ศึกษาสนใจการเมืองก็ไม่ได้ติดตามเลยก็ไม่ได้รู้ข้อมูลที่ครบถ้วนรอบด้านอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ฟังแล้วแต่ข่าวแล้วแต่เชื่อกับกลุ่มก้อนหรือว่าจากการนำเสนอของสื่อฉะนั้นในการแยกแยะในเชิงความเป็นมาความเป็นเหตุเป็นผลอะไรยั่งยืนอะไรไม่ยั่งยืนอะไรที่ก็ถูกนักการเมืองหลอกใช้อะไรต่างๆนี่เขาเขาไม่รู้หรอกแต่มันไป
อ่า อ่า
สบอารมณ์กับ ในในของแต่ละภาคส่วนของประชาชนและแต่พื้นฐานการศึกษาหรือว่าในชุมชนในกลุ่มก้อนต่างๆนะครับนี่เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง
ครับ
เพราะว่าถ้า
อ่า
ถ้าเราเนี่ยขาดความรู้เข้าใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่ไม่ใช่เรื่องการเมืองทุกเรื่องเลยแม้กระทั่งที่เราทำมาหากินเนี่ยถ้าเราไม่รู้จริงเนี่ยเราก็มีปัญหาชีวิตก็มีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าเอ๊ะเราเราจะไปทำมาหากินรู้ก็ไม่รู้เห็นเขาทำอะไรก็ไปทำตามๆกันแล้วก็ผิดพลาดมันไม่ไม่สามารถที่จะหาหลักวิชา
ครับ ครับ
หรือว่าความเป็นไปทางธุรกิจมันอยู่ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวไม่รู้เรื่องหมดเลยในประเทศต่างประเทศก็ไม่รู้นี่แหละครับผมผมอยากจะโยงอย่างนี้ว่า
อืม ฮะ
มันสำคัญนะครับแล้วก็ขณะนี้การเมืองมันก็ชัดเจนแล้วว่า วันนี้ยี่สิบสามเนี่ยจริงๆก็เป็นวันสิ้นสุด
ครับ
วาระการทำงานของ นักการเมืองนะครับสสนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วเลือกตั้งเมื่อปีหกสองใช่ไหมครับก็มีวาระการทำงานสี่ปีตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
อ่าครับ
วันนี้จริงๆก็จะเป็นวันสิ้นสุดวาระของ รัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรีรวมถึงสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงอำนาจรัฐก็อยากให้เข้าใจในเรื่องสองส่วนก็คืออำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหารนะครับฉะนั้นสองอำนาจนี้สิ้นสุดวาระการทำงานลงแล้วตามกระบวนการทางประชาธิปไตยก็ต้องนำไปสู่การเลือกตั้งซึ่งเป็น
อ่า
ซึ่งเป็นหลักการ ซึ่งเป็นกระบวนการทางประชาธิปไตยประการหนึ่งนะครับ
ครับ
มันไม่ได้หมายถึงประชาธิปไตยทั้งหมดนะครับการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วก็เรื่องการที่เราจะติดตามการทำงานของนักการเมืองการตรวจสอบ การที่จะ ทำหน้าที่เป็นพลเมืองต่างๆมันก็อยู่ในหนึ่งในกระบวนการต่างๆเหล่านั้นด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรวจสอบและถ่วงดุลนะครับไม่เช่นนั้นเราก็คงจะไม่มาบ่นกันว่าโอ้โหทำไมมันทุจริตคอร์รัปชันกันมากมายทำไมมันมีแต่เรื่องเลวร้ายสารพัดอะดังข่าวที่ปรากฏในแต่ละวันเนี่ยมันไม่สิ้นสุดเลยนะฮะคุณสุปัน
ครับ
เราก็คงทราบในทุกกรณีเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเองเนี่ย ก็นักการเมืองนั่นแหละเขาเข้ามามีอำนาจทางการเมืองแล้วก็แบ่งไปเริ่มต้นที่อำนาจนิติบัญญัติก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อได้ตัวได้เสนอชื่อ
อืม อ่า
รวบรวมเสียงได้ก็ตั้งรัฐบาลกันไปนะครับ
ครับ
รัฐบาลก็มาบริหารประเทศอันนี้ก็คือเป็นกลไกตามปกติที่อยากให้
อืม
ท่านผู้ฟังได้ได้ทำความเข้าใจทีนี้มันก็มีเรื่องประเด็นอยู่สองสามประเด็นที่เราอยากจะกล่าวถึงก็คือว่า
ครับ
ตอนที่จะเข้าสู่ การเลือกตั้งเนี่ยเขาไปหาเสียงว่าอย่างไรเขามาพบกับท่านว่าอย่างไรเขาสัญญิงสัญญาอะไรว่ายังไง
อืม
นะครับ
ครับ
ทุกพรรคนะครับแล้วก็นักการเมืองไม่ว่าจะเป็นโดยว่านักการเมืองที่แบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วก็มีพื้นที่นะฮะส่วนบัญชีรายชื่อนั้นเขาก็อยู่ในรายชื่อที่ของรายชื่อที่นักการพรรคการเมืองแต่ละพรรคเขาก็จัดอันดับอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้าพรรคก็ลำดับแรกถูกไหมฮะแล้วก็อาจจะเป็นใครก็แล้วแต่เขาจะไปตกลงกันลำดับสองสาม
ครับ อ่า ครับ
ฉะนั้นเองเนี่ย อ่ามันก็มีการเลือกตั้งครั้งนี้ก็มีการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตแล้วก็เลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อมันก็มีสองบัตรนะครับมันแตกต่างไปจากครั้งที่แล้วนะฮะครั้งที่แล้ว
ครับ ครับ
ปีสองห้าหกสองก็บัตรใบเดียวมันเป็นการเลือกแบบจัด
ไอเดียว
จัดสรรแบ่งส่วนผสมเนี่ยนะฮะอ่า
ครับ
ก็บัตรใบเดียวแล้วก็ไม่มีคะแนนตกน้ำใช่ไหมครับ
อ่าครับอาจารย์
อ่าฉะนั้นเองเนี่ย พรรคไหนที่ได้รับการเลือกตั้งในเขตนั้นแล้วเนี่ยในเขตนั้นก็จะไปไม่ไปนับคะแนน ไปเป็นบัญชีรายชื่อนะใช่ไหมครับอันนั้น
ครับ
อันนั้นก็ถือว่าก็ก็ก็พึงมีพึงได้ไปแล้วนะครับเขาก็ไม่ไปรวม ของจังหวัดนั้นในเขตนั้นไปอยู่กับบัญชีรายชื่อของระดับประเทศใช่ไหมครับอ่ะ ฉะนั้นเองมันก็เลยคราวที่แล้วมันก็เลยมีพรรคการเมืองหน้าใหม่เข้ามาแล้วก็ได้รับประโยชน์จากเรื่องของบัญชีรายชื่อนะครับซึ่งมันก็เกินคาดแล้วก็มีพรรคเล็กๆเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
ครับ ครับ
น่าน่าจะน่าน่าจะพรรครัฐบาลก็น่าจะยี่สิบหรือสามสิบพรรคก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะอ่ะ
อ่า
ทีนี้คราวนี้มันเมื่อกติกามีการเปลี่ยนแปลงมีการแก้รัฐธรรมนูญแล้วมันก็กลับไปสู่อดีตที่มีการใช้บัตรสองใบอันนี้ประชาชนก็ต้องทำความเข้าใจด้วย
อ่าครับ
แล้วก็ ก็ต้อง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  โดยสรุปแล้วก็คือว่านักการเมืองเมื่อเข้ามามีอำนาจรัฐแล้วเนี่ยแล้วเขาได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติให้กับประชาชนแล้วก็แก้ปัญหาอะไรต่างๆที่เขาก็เคยปราศัยอยู่ในสภาอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาก็พูดอย่างนู้นพูดอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยโวหารอะไรสารพัดเนี่ยนะครับแล้วพอเกิดเกิดจับพลัดจับผลูมาเป็นรัฐบาลเข้าล่ะ
ครับ อืม
ก็สิ่งต่างๆที่เขาเคยปราศัยในอดีตเนี่ยเขาจะนำมาแก้ไขไหมในเมื่อเขากลับมามีอำนาจรัฐแล้วในขณะเดียวกันในส่วนที่มาสัญญิงสัญญาจนคนเคลิ้มจนแบบ
อืม ครับ
มีความรู้สึกว่าเออมันน่าจะชีวิตเขาน่าจะดีขึ้นจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยสองส่วนเราก็จะคุยกันอย่างนี้นะครับคุณสุปันครับ
ครับ ครับ ซึ่งการบ้านของอาจารย์อย่างที่อาจารย์เปิดมาตั้งแต่ที่แรกว่าไม่ใช่ว่าเรื่องเด็กทำการบ้านไปส่งอาจารย์แต่
อ่าใช่
การบ้าน ต้องเรียนรู้เรื่องของกระบวนการในการ ทางการเมืองเรื่องของการตั้งแต่เรื่องของหลักการเหตุผลแล้วก็ เชิงการตัดสินใจที่ว่า กล่าวหาเสียงกันอย่างพฤติกรรมของ
ใช่ ใช่
อ๋อที่ไปลงสมัครใหม่เป็นอย่างไรในการที่จะไปทำงานการเมืองของภาคประชาชนก็คือเบื้องต้นการหย่อนบัตรเลือกตั้งและก็การตรวจสอบการเมืองของสสที่เราเลือกเข้าไป
ใช่เราเราจะยกตัวอย่างเรื่องการบ้านที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนเนี่ยนะครับก็คือว่า เขาจะแก้ปัญหา โทษครับก็จะแก้ปัญหาในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันอย่างไร
อ่าครับ
ก็เอาจริงเอาจังหรือไม่นะครับประการแรกเลยที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุด
อืม
ประการที่สองปัญหาทางสังคมเนี่ยการระบาดของยาเสพติดไอ้เรื่องเด็กก็ดื่มน้ำเมาเอ่อแล้วก็เรื่องของ
อืม
การพนันอะไรต่างๆเนี่ยจะมีการจัดการกันอย่างไร
ครับฮะ
อันที่สามก็จะเป็นเรื่องของ ไอ้สิ่งแวดล้อมมลภาวะมลพิษเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะทั้งทางเสียงทั้งทางอากาศทั้งทางน้ำทั้งทางบกอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เขาจะมีการแก้ไขกันอย่างไร
ฮะ อืม
หรือว่าเรื่องการที่ว่าปากท้องเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เอาเงินไปแจกนะครับไปเพิ่มเงินอย่างงู้นอย่างนี้ตั้งเงินเดือนกันเลยต้องอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ ครับ
มันอยู่ที่ว่าการศึกษาเราจะไปพัฒนาความรู้ความคิดให้เขามีหลักวิชาการมีวิชาชีพอย่างไรมีทักษะการดำเนินชีวิตอย่างไรเขาถึงจะพึ่งตนเองได้เขาถึงจะสามารถมีผลิตภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าเป็นบริการ
อืม
แล้วเขาเขาเขาจะสามารถที่จะทำงานเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นกลุ่มก้อนได้อย่างไรนะครับเราก็มีวิสาหกิจชุมชนมีสหกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเราจะสร้างความเข้มแข็งต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไรเพื่อให้ชนบทเนี่ยมันสามารถที่จะก้าวทันกับการพัฒนาในสังคมเมืองที่มันเป็นระบบทุนนิยมที่มันมีไอ้มือขยาวสาวได้สาวเอามีบริษัทจำกัดมีตลาดหลักทรัพย์อะไรสารพัดไปหมดเนี่ยนะครับ
อืม อืม ครับ
มันมันปัญหาเยอะจริงๆนะครับคุณสุปันครับแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวนี้คนไทยมันก็แตกต่างไปจากเดิมว่า จากเดิมที่เราก็อยู่กันแบบ ที่เป็นสังคมเกษตรกรรมก็อยู่กันพอเพียงเรื่อยมาไม่แข่งขันไม่มาอะไรต่างๆแต่พอมันเปลี่ยนไปเป็นสังคมอุตสาหกรรมสังคมชนบทก็ล่มสลาย
ฮะ ฮะ
ครอบครัวก็มีแต่คนแก่กับเด็ก มันก็ส่งผลกระทบเรื่อยมา
ฮะครับ
แล้วในท้องถิ่นเนี่ย
อืม
ชาวบ้านทำการเกษตรเยอะแยะ แล้วต้องรอแต่เรื่องน้ำฝนอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวนะครับแหล่งน้ำเอ่ยชลประทานจะกระจายให้มันทั่วถึงกันอย่างไรแล้วไอ้การแก้ปัญหาไอ้น้ำท่วม
ครับ ฮะ อืม
ไอ้ภัยแล้งอะไรต่างๆจะมีการจัดการกันอย่างไร
ครับ ฮะ
ไม่ใช่พอถึงเวลาเสียหายก็มางบประมาณไปทุ่มเทไปเยียวยากันแล้วเราเราอยู่อย่างนี้เราเราจะมี
ฮะ
งบประมาณมาพัฒนาเศรษฐกิจมาจ้างงานมาทำการ สร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องสังคมพัฒนาในเรื่องสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากครับครับ
ครับ ครับ ที่อาจารย์บอกมันไม่สมดุลนะครับจากบ้านเราเองเพราะว่าถ้าจะพูดถึงสิ่งที่อาจารย์ว่ามาเรื่องของเอาแค่ปัญหาที่เราต้องประสบอยู่ทุกฤดูกาลก็คือหน้าฝนน้ำท่วม นะครับหน้าแล้งก็ก็ขาดน้ำ เขาบอกว่ามันจะสมดุลอย่างไรแต่ก็เรายังไม่เห็นนโยบายที่ชัดเจนนะอาจารย์ก็เห็นแม้ว่าจะมี
ใช่
กรมน้ำมาก็ยังเอ๊ะจะทำยังไงกรมน้ำก็บอกแค่ผมทำยังไงล่ะผมจะทำเขื่อนเก็บกักน้ำก็ก็ไม่ให้เก็บชาวบ้านก็บอกว่าเอ๊ะมันใช่ทางออก
อ่า คือ
มันเป็นแบบ
คือมันมันมันก็
นี้ตลอดนะ
เป็นปัญหาเชิงเทคนิคด้วยแล้วก็เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่จัดการลำบากนะครับ เมื่อก่อนนั้นน่ะโดยน้ำมันก็มีทิศทางน้ำไหลอยู่แล้วใช่ไหมครับจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ
อ่า
มีเอ่อลำรางสาธารณะมีร่องน้ำมีห้วยหนองคลองบึง
ครับ อ่า
มีเอ่อแม่น้ำในลุ่มน้ำสาขาต่างๆในแต่ละภาคเนี่ย ทีนี้มันก็ตื้นเขินถูกบุกรุกอะไรต่างๆเนี่ยแล้วจะทำกันยังไง ป่าไม้ถูกบุกรุกต้นน้ำก็ไม่มี
อ่า ครับ
แล้วก็ป่าไม้ไม่อุดมสมบูรณ์พอฝนมาเยอะๆมันก็ไม่สามารถดูดซับน้ำลงสู่ชั้นใต้ดินได้ มันก็ไหลบ่ามาท่วมนะครับแล้วการระบายน้ำอ่ะไอ้น้ำท่วมรอระบายมันไม่ใช่กรุงเทพอย่างเดียวนะครับทุกจังหวัดเลยในเมืองใหญ่ๆ
ครับ ครับ
ขยะเยอะ สารพิษเยอะแยะเนี่ยตอนนี้ก็เกิดกันใช่ไหมครับซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดอะไรต่างๆเนี่ย
อ่าสิ ครับ
มัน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 เป็นเรื่องที่ว่าการทำงานคือถ้าการเมืองย่อหย่อนข้าราชการก็ย่อหย่อน
อ่าครับ
แล้วใครเดือดร้อนล่ะครับก็ประชาชนตาดำๆทั้งหลายเราเราท่านท่านทั้งหลายนะครับเราต้องเรียนรู้การเมืองไปด้วยกันให้ดีนะครับว่าการเมืองมันไม่ใช่แค่เลือกตั้งเท่านั้นเองแต่มันต้องมีบ้านเมืองมันต้องสงบสุขมีสันติสุขในขณะเดียวกันปัญหาที่เราได้รับความเดือดร้อนจากการเอารัดเอาเปรียบทางสังคมการขูดรีดการหลอกลวงต้มตุ๋นฉ้อโกงอะไรต่างๆนี้จะทำกันยังไง
ครับ อ่า ครับ มันถ้าเราจะใช้คำพูดแบบนี้ได้ไหมอาจารย์ครับขออนุญาตท่านผู้ฟังนะครับแล้วก็
ครับใช่ครับ
การถ้าเราจะใช้คำว่าคนไทยเราส่วนหนึ่ง นะครับเล่นการเมืองอยู่ในสภาวะหลงก็คือหลงในเรื่องของภาพลักษณ์หลงในเรื่องของสิ่งที่เขาโอภาปราศัยมาจน ไม่นำไปสู่เรื่องของการตรวจสอบและตั้งคำถามว่าสิ่งที่เขาโอภาปราศัยมานั้น มันทำได้มากน้อยแค่ไหนและมันเป็นเรื่องจริง แค่ไหนจะใช้คำแบบนี้ได้ไหมอาจารย์ขอขออนุญาตครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับก็คือกรณีนักการเมืองเนี่ยหรือพรรคการเมืองเราก็ไม่ใช่ดูขณะนี้คือคนไทยเราก็มีเรื่องอย่างว่าลืมง่ายนะฮะ
ครับ
ลืมง่ายในเรื่องที่เราก็ควรจะเรียนรู้ว่าพรรคการเมืองหรือนักการเมืองได้ทำความดีให้กับประเทศชาติอย่างไรลองแยกแยะดูที่แยกซ้ายขวาดูที่พรรคนั้นพรรคนี้ด้านดีเขาเคยทำอะไรไว้บ้างไหมนโยบายที่เขาเคยริเริ่มไล่ด้านที่ไม่ดีหรือ ข้อผิดพลาดอะไรต่างๆเนี่ยสร้างความเสื่อมเสียให้กับบ้านเมืองในด้านไหนตอนนี้ที่ผมห่วงมากที่สุดก็คือการบ่อนทำลายโครงสร้างของบ้านเมืองคือคือการเปลี่ยนแปลงอ่ะเรายอมรับกันอยู่แล้วล่ะแต่มันต้องเปลี่ยนแปลงในเชิงสร้างสรรค์ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงในเชิงทำลายถ้าเริ่มต้นขึ้นมาแล้วเรารู้สึกเราเคยคุยกันเรื่องวจีทุจริตกันนะฮะถ้าเริ่มต้นมาวจีทุจริตมันก็แสดงถึงจิตใจว่าจิตใจของผู้พูดนั้นเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้ามันเป็นคือเราคนเราเนี่ยถ้าเราปรารถนาดีต่อกันเป็นมิตรต่อกันเนี่ย เราก็ค่อยๆพูดจากันด้วยความเป็นเหตุเป็นผลด้วยข้อมูลที่รอบด้านไม่ใช่มาด่าทอกันมาขึ้นเสียงมา
อ่า
วิวาทะท้าชกท้าต่อยใครโต้วาทีเก่งก็ได้รับเสียงเฮมันมันไปไม่รอดจริงๆฮะคุณสุปันครับ
เขาบอกว่า ช่วงที่สำคัญทางการเมืองในในการ เปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าเราจะเปลี่ยนผ่านหรือเราจะหักโค่น ผมว่าน่าสนใจนะอาจารย์อย่างที่ว่าเราต้องค่อยๆพูดเราต้องมีจังหวะก้าวมีการพูดคุยเจรจากันหรือว่า นำเสนอด้วย ความมีเหตุมีผลไม่ใช่ว่าพอบอกไม่เอาอันนี้ไม่
ใช่
หักโค่นกันเลยซึ่งแบบนี้เขาบอกมันนำความความแตกแยกแล้วก็
ใช่ ใช่
ความ
ครับ
ภาษาชาวมีคำพูดแรงๆนะอาจารย์ขออนุญาตไม่พูดกันเขาบอกว่า
ใช่ใช่
มันล่ม
ใช่คุณคุณสุปันคง
ใช้ล่มสลาย
ใช่คุณสุปันคงได้ยินคำว่า ปรองดองมานานมากแล้วใช่ไหมครับ มันมันจะปรองดองกันได้อย่างไรในเมื่อความคิดมันคนละทางกันโดยสิ้นเชิงเลย
ครับ
เอ่อข้อมูลก็คนละส่วนคนละด้าน ความรอบด้านก็ไม่มีฉะนั้นเองเราอย่าไปพูดเลยว่าปรองดองในด้านโน้นด้านนี้ไม่ต้องพูดเลยว่าปรองดองประเภทอะไรยังไง
ครับ
เวลามันอยู่ในเวทีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเอาเป็นเรื่องๆไปเลยดีกว่ามันดูแล้วไปพูดในเชิงภาพ <laughs> รวมนี่มันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดแล้วมันก็ล้มล้มโต๊ะกันมันไม่มีทางสำเร็จ ต้องคุยกันเป็นเรื่องนะฮะ
อ่า
สังคมไทยมันเข้าถึงขั้นว่าต้องคุยกันเป็นเรื่องเรื่องเรื่องไหนคุยยังไม่รู้เรื่องพักไว้ก่อนเรื่องไหนคุยกันรู้เรื่องเดินหน้ากันมันมันพอจะพอเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์บ้างนะครับ
ครับ ครับผมแบบนี้อาจารย์ผมขอขออนุญาตอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับ
อาจารย์ฮะอาจารย์
มีโอกาสได้บางห้วงบางจังหวะชีวิตเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องปรองดองที่อาจารย์ว่าเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
ก็ คณะอนุทำงานบ้างอะไรบ้างแต่เวลาผมเห็นเขาคุยกันเรื่องปลองดองที่เขาว่าเนี่ยนะอาจารย์ทำเวทีปลองดองเนี่ยนะ เขาไม่ได้ปลองดองแบบที่ที่เขาพูดหรือแบบที่สังคมต้องการนะผมบอกไอ้เวทีเรื่องปลองดองแบบนี้มันคือการเอาชนะกันด้วยด้วยตรรกะของตัวเองเป็นนี่หว่าผมนี่ขอใช้คำนี้นะอาจารย์ผมเคยตั้งคำถามว่า
อืม ใช่ ใช่
เรากำลังเอาคนสองกลุ่มที่มีความเห็นต่างกันแล้วมามาถกเถียงมาดีเบตกันว่าของใครดีกว่ากันหรือเปล่านั่นคือเรื่องที่หนึ่งแล้วไอ้สิ่งที่พวกคุณปลองดองกันได้แล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ในสังคมเขาปลองดองด้วยไหม ซึ่งผมคิดว่าตรงเนี้ยเวทีปลองดองบ้านเราขาดอาจารย์ขออนุญาตเช็ค
ไม่มี ไม่มี
ว่า
ใช่ครับเห็นเห็นด้วยเพราะว่ามันข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ถ้า
ครับ
ยึดเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้งผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับ มันเดินได้นะครับ
ครับ
แต่ว่า ไอ้ระดับจิตใจเขายกไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่า
อืม
เขาก็ไปติดยึดอยู่กับกลุ่มก้อนตัวเองแล้วก็อยากจะเข้ามามีอำนาจแล้วเขาต้องชนะอะไรต่างๆเนี่ย มันมันมันคือนักการเมืองตอนนี้เขาเขาหลงผิดมาก
ครับ
นักการเมืองจะมีสักกี่คนในประเทศไทย สองพัน กว่าคนใช่ไหมครับก็ที่พูดพูดกันอยู่เนี่ยแล้วประชาชนมีตั้งเกือบเจ็ดสิบล้านคนน่ะ
อ่า
แล้วแล้วพวกเขาจะเป็นผู้นำเชิงความคิดแล้วก็เข้ามาบริหารจัดการทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยมันมันใช่หรือไม่ใช่ไหมครับอ่า
อ่า ครับ อ่า อาจารย์ทางด้านสันติวิธีท่านหนึ่งเคยพูดไว้ชัดเจนมากครับอาจารย์ครับบอกว่าถ้าเผื่อประชาชนบ้านเราเนี่ย นะครับไม่ยึดติดกับตัวของพรรคการเมืองและนักการเมืองซะ ดูปรากฏการณ์ทางการเมืองด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยเขาบอกว่าความขัดแย้งทางการเมืองของคนที่เป็นนักการเมืองและพรรคการเมืองเนี่ยก็จะไม่ลงสู่ประชาชนและจะถูกกระแสของประชาชนเนี่ยเป็นตัวบีบรัดให้พวกจับมือกันเพื่อประชาชน
ใช่ เนี่ย เนี่ยแหละครับพลังเงียบนะครับที่ว่าประชาชนส่วนใหญ่แต่ว่าพอมันเปลี่ยนยุคไปเรื่อยๆนะไอ้คนรุ่นเก่าก็จะหายไปมันก็จะมีแต่คนรุ่นใหม่เข้ามาสิบแปดปีแต่ละปีแต่ละปีพอขึ้นมาสิบแปดปี
ครับ
สี่ปีข้างหน้าก็ได้ได้เลือกตั้งฉะนั้นการศึกษาแล้วก็ยังตอกย้ำถึงความสำคัญว่าต้องให้หลักคิดที่ถูกต้องแล้วก็ให้เขาเข้าใจในหน้าที่พลเมืองในสิทธิเสรีภาพมันต้องยึดตามกฎหมายนะครับฉะนั้นเมื่อพูดถึงกฎหมายเราก็ต้องพูดถึงกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ต้องพูดถึงการทำหน้าที่ของข้าราชการด้วยนะครับ คือข้าราชการนี่ก็ก็ก็ต้องยกเครื่องกันขนาดใหญ่อะแต่ตอนนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปมากในเชิงระบบนะฮะแต่ว่าเรื่องจิตใจอ่ะในเรื่องจิตใจเปลี่ยนแปลงแค่ไหนแล้วข้าราชการยุคใหม่มันก็มาจากคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมาไอ้รุ่นเก่าก็ทยอยเกษียณไปฉะนั้นเวลาเราพูดถึงว่า
ฮะ
คนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่านี่มันไม่ได้หมายถึงวัยนะครับมันหมายถึงความคิดนะครับคุณคุณสุปันครับ
ครับแต่สังคมเราชอบตีเป็นว่า ว่าด้วยเรื่องของอายุแต่จริงๆแล้วอย่างที่อาจารย์บอกเราพูดถึงวิธีคิด นะครับมาแล้วเราไม่ได้
ใช่
วัยรุ่นคือคนรุ่นใหม่คนสูงวัยคือคนรุ่น
ใช่
พวกคนรุ่นเก่านะ
ใช่
วิธีคิด
ใช่ รุ่นใหม่ก็เป็นไดโนเสาร์ได้นะฮะ
ใช่อาจารย์ วันนี้ขอบพระคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยขอบพระคุณมากครับ
ยินดีครับสวัสดีครับครับ
ช่วงนี้เสียงสะท้อนสื่อคงจะต้องพักกันสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้ามาว่ากันต่อครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วง